มันมีอยู่สองมุมด้วยกันคือหนึ่ง เรามีความเป็นนักสื่อสาร Convergence ในเส้นเลือดหรือเปล่า ถ้ามีในเส้นเลือดเราต้องพกอุปกรณ์บางอุปกรณ์ซึ่งไม่แพงก็มีอย่าบอกว่าอุปกรณ์ทุกอย่างต้องแพงไม่จริงครับแต่ถ้าสมมติว่าถ้าเกิดมันไม่มีจริงๆเราต้องใช้โทรศัพท์ทำยังไงบางทีเราไปฟังขึ้นมาเนี่ยเสียงมันซ่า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 เหตุผลที่มันซ่าเพราะอะไร เพราะเสียงด้านหลังเขาเข้าถูกไหมเราก็เอามือปิดลำโพงพวกนี้ ดันไว้เพื่อไม่ให้เสียงข้างหลังเข้าถูกไหมกรณีที่สองเรามีเพื่อนเราถ่ายวิดีโออย่างเงี้ย แต่ต้องการให้เสียงดีแต่ไม่มีไมค์ทำไงไม่มีไมค์แต่เรามีอะไร เรามีโทรศัพท์ถูกไหม เราก็โทรศัพท์ของเราไปบันทึกเสียงเพื่อนใส่กระเป๋าทำได้หมดเลยทำไมถึงเราไม่ได้ทำแบบนั้นเพราะ ความปรารถนาและความต้องการลึกๆที่เราอาจจะไม่ได้อยู่ในเส้นเลือดเราก็ได้ เติมสิ่งเหล่านี้เข้ามาในเส้นเลือดแล้วอย่ามาบอกว่าเพราะเราไม่มีลำโพงไม่มีอะไรต่างๆแสงสีเสียงภาพรวมทั้งข้อมูลคอนเทนต์แล้ว เราอยากจะทราบว่าเหตุผลเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเชิญอาจารย์มาเล่าให้น้องฟังซึ่งที่จะบอกเลยว่านี่คือสุดยอดประโยชน์ซึ่งไม่ควรที่จะฟังเฉยๆควรจะบันทึกด้วย เพราะฉะนั้นนะเวลาคิดอะไรขึ้นมาถ้าเกิดว่าคนยังเห็นวิดีโอเรายังดีไม่พอเราต้องคิดว่าดีจังเลยโอกาสพัฒนามีอีกมากแต่โชคร้ายจังเลยไอ้คนที่ชนะที่หนึ่งเนี่ยเขาอาจจะเผลอหลงลืมว่าตัวเองเก่งก็เลยไม่พัฒนาโชคดีแล้วเรามีโอกาสเดินแซงหน้าอย่าลืมหันไปมองว่ามาเพื่อนตามมาตามมาเราเคยตามมาก่อนโอเคไหมครับ
การทำรายการที่ดีต้องมีเปิด แล้วก็มีปิดด้วย ของผมเองเนี่ยผมมาดีเลยช่วงแรกมาดีเลย เสร็จแล้วก็มาหายไปเลย หายไปเลยนะครับ ส่วนของ VTU โอ้ active มาก Activity เต็มที่เลย สุดท้าย แซวกันเองครับ อันนี้ก็เวลามอบูก็ยัง เรื่องของ sound กับ voice ด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าเอาจริงๆ รายละเอียดมันมีเยอะมากกว่านี้แต่เอาคร่าวๆ ให้ภาพมันเล่าเรื่องในตัวของมัน ลองดู ค่อยๆฝึกเอา
หวังว่าสิ่งที่ หนูๆลูกๆเนี่ยน้องๆนะครับ จะดำเนินชีวิตต่อไป นะครับเราจะต้องมีในเรื่องของคนข้างเคียงการทำอะไรที่โดดเด่นไป คนเดียวนะครับมันก็จะ ทำให้เราไปได้ไม่ถึงเป้าหมายนั่นคือของตนเองแต่ต้องหันกลับมามองว่าเมื่อเราถึงจุดหมายแล้ว คนข้างๆเราไปกับเราไหมถ้าเขายังไม่มาก็เดินหันหลังมามองแล้วก็จับมือกันเดินไป ต้องร่วมกันครับ มหาวิทยาลัยเดียวก็ ไปได้วิถีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้คือ3มหาวิทยาลัยรวมกันได้นะครับมีเพื่อนมีฝูง เราจะไปถึงเป้าหมายที่ ดีที่สุด